วันนี้เราจะมาสนทนาฮานอยเมื่อวานเล่าพัฒนาโอ้ย ฝันว่าเถียงกันเยกับเยควนเนาะสองหกสี่เนาะกับฝันเห็นลุงตู่เนาะ สองหกสี่กลายเป็นสองศูนย์ศูนย์หกติ สี่เป็นศูนย์ติ เกี่ยวกับรถรถคนในครอบครัวห้าหกห้าศูนย์กดออกเรื่องลูกสาว ตีจับบ่ถือยักเทียเนาะ แล้วลูกชายก็มา ขอเงินไป เปลี่ยนยางรถรถยางแตกสี่สองหนึ่งหกยางแตกหกร้อยบาทออกศูนย์หกเสยเลย วันนี้จะมาศูนย์หกอีกไหมเนี่ยเมื่อคืนนี่ฝัน เมื่อคืนฝันเด็กตัวเดียวได้พี่น้อง ฝันเห็นเห็นเลขเบิ้ลวะมันสิออกวงมันนี่ พญานาคแล้วเลขเบิ้ลเลขความฝันมีตัวเดียว เลขสามก็เลขสาม เลขความฝันมีตัวเดียวเท่านั้นแหละ เมื่อวานฮานอยออกอะไรมันมันมาออกฮานอยใช่ไหม ฮานอยออกอะไรเมื่อวานนี่เลขเมื่อวานออกฮานอยหมดใช่ไหม ว่าแล้วมันออกฮานอยเดี๋ยว ฝันเห็นเออ เลขสามก็เลขสาม สุดตัวเดียวเท่านั้นแหละ ตัวอื่นตัวอื่นบ่ฝันฝันจำไม่ได้ ฝันเห็นเลขสามก็เลขสามแค่นั้นแหละแล้วแต่ไปเสี่ยงตัวใดลองเลขฝันมีตัวเดียวแล้วแต่เลขจับไพ่ที่เบิ่งก่อนว่า ตัวใดจะผลรางวัลออกอะไร มันเบิ้ลมันล็อกเนาะ สองสองอยู่ทั้งหน้าเบิดฝันเห็นตัวเดียวเลขสามก็เลขสามสองตัวเลขฝันตัวเดียวไปเสี่ยงเด้อไพ่ที่เสี่ยงอย่าง ฝันตัวเดียวเท่านั้นแหละนอกนั้นเดี๋ยวจะจับไพ่ดูว่าห้าน้อยมันจะมาอะไรเมื่อวานออกอะไรเนี่ย ว่าไม่ได้เห็นน้อยเลยเนาะมันออกน้อยติ เดี๋ยวห้าน้อยออกอีกอย่าง เอาห้าน้อยดีกว่าบล็อกดี ห้าน้อยออกไหมเมื่อวานเลขเรา โอ้ห้าน้อยออก เจ็ดห้าสามสองศูนย์เจ็ดห้าสาม เอาเอาฮานอยดีกว่า เอาพี่น้องแนวฮานอยเอานอยพิเศษเฝ้าคันทะเขาก้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวถ้าจับให้ขึ้นแล้วก็ฝันตัวเดียวเลขสามเดียวเลขสาม <laughs> เลขสามกับเลขสามไปเสี่ยงเอาเด้อเสี่ยงเอาอย่างตัวเดียวนั่นแหละ เลขสามมันต้องกลับกันมาเลขสามจะออกไหมวันนี้สามกับสามจะออกไหมวันนี้เด้อ ที่นี่ในเสียงเด้อ ไม่จะออกอย่างเด้อเกี่ยวกับตัวฉัน เลขสามกับเลขสามฝันให้เลขสามกับเลขสามตัวเดียว เกี่ยวกับรถคันไหนอีกเลยนี่ <laughs> เลขตัวเดิมนี่ อันนี้เลขสามกับเลขสาม ถ้าเลขสามกับเลขสามมันเป็นสองสามได้ใช่ไหมเป็นสามแปดได้เป็นแปดแปดได้ใช่ไหม ฝันจะเลขสามกับเลขสามสองตัวชัดเจนเลยเลขสามนี่ เลขสามจะมาอะไรจะสามอะไรเอ่ยสามหนึ่งใช่ไหม สามอะไรเอ่ยสามหนึ่งนะสามหนึ่งจะมาไหม เอาหน่อยพิเศษออกจากอะไรเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเก่าฮะคือว่าตัวเก่า เก่าไหนอะ นอยพิเศษจะออกอะไรก็ตัวเก่าเปลี่ยนแปลง จับคู่ เออ เพราะว่าตัวเก่าเปลี่ยนแปลงจับคู่ เรียกอะตอมเหรอ เรียกตัวเก่าเปลี่ยนแปลงเรียกตัวเก่าถ้าเรียกอะตอมก็จะเป็นสองกับหก เดี๋ยวนะเรียกตัวเก่าวันออกอะไรดูก่อน ถามว่าฮานอยจะออกอะไร นอยพิเศษใช่ไหม นอยพิเศษออกอะไรเมื่อวานเนี่ย เขาว่าตัวเก่าเปลี่ยนแปลงจับคู่ ฮานอยพิเศษออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าห้าอย่างนี้เหรอ ตัวเก่าเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนะ นิดหน่อย จับคู่เอาในหนึ่งเก้าห้าห้าใช่ไหมฮานอยพิเศษจะออกมันมันจะออกยังไง หนึ่งเก้าห้าห้าใช่ไหม เอาไปเรียกพี่น้องด้วย ฝันตัวเดียวนั่นแหละเลขสามกับเลขสาม เดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะนอยพิเศษบอกว่าตัวเดิม ตัวเดิมตัวไหนเอ่ยต้องถามว่าตัวเดิมตัวไหนตัวตัวเดิม ตัวเดิมตัวไหนหนึ่งเก้าห้าห้าใช่หรือไม่ หนึ่งเก้าห้าห้าเหรอ ตัวเดิมหนึ่งเก้าห้าห้าเอามาจับคู่เอา มันจะออกวันนี้อีกสลับยังไง เขาว่าตัวเดิม เพิ่มเป็นแปดเพิ่มแปดมาตัวหนึ่งเหรอเดี๋ยวนะ หนึ่งเก้าห้าห้านั่นแหละเขาบอกว่ามันจะมันจะกลับมาออก เก้าห้าห้าก็เป็นมันจะกลับกันกลับเป็นหนึ่งเก้าเหรอ มีแปดไหมเอามีแปดไหม มีแปดไหม มีแปดไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่แปดจะเป็นหก แปดมีแปดนะมีแปดไหม มีแปดไหมเอามีแปดไหมเอานะเอานะเอานะ มีแปดไหม โอ้ยยังไม่ได้ขอเพิ่นเลยบัดใดเอาไหมเอาไหมพี่น้องขอเพิ่นก่อนเขาจะไพ่ว่าขึ้นแล้วแม่ใส่ละ พี่ใส่ละ ขอเพิ่นก่อนขอเพิ่นก่อน โอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหม มีแปดไหมบอกว่ามี มีแปดไหมบอกว่า อ่า มีแปดแล้วก็คู่กับเลขหกเหรออ่ะ มีแปดคู่กับเลขหกเหรออ่ะ ตัวเด้อเสียงเสียทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย จับไพ่เด้อเบิ่งโชคเบิ่งดวงขออย่าปิดอย่าบัง สิเอาหยังก็บอกมาโลบบอกหมู่เพิ่นดอก อ่ะ มีแปดเหรอ จะเป็นแปดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนะ บอกว่าหนึ่งเก้าไอ้หนึ่งเก้าห้าห้ามันจะกลับตัวนั้นมีหนึ่งตัวหนึ่งเก้าเหรอ หนึ่งเก้าจะกลับมาเหรอหนึ่งเก้า อ่ะ มีแปดมีแปดไหมบอกว่ามีแปด แปดจะคู่กับหกหรือคู่กับเก้าค่ะนะ เอา เดี๋ยวนะ แปดแปดแปด แปดแปดห้าห้าแปดนี้เหรอ หรือแปดเก้าเก้าแปด แปดเก้าเก้าแปด เมื่อกี้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าห้าออกอยู่มีอยู่นะ หนึ่งเก้าห้าห้ามีอยู่นะ หนึ่งเก้าห้าห้ามีอยู่นะ ไม่ใช่หนึ่งเก้าห้าห้า หนึ่งเก้าห้าห้าก็จะเป็นหนึ่งเก้าห้าเนาะ สามหนึ่งมาไหม ดูนะน้อยพิเศษก่อน บางทีมันอาจจะสลับกันนะพี่น้อง น้อยพิเศษสามหนึ่งมีโอกาสมาสามสามหนึ่ง มีโอกาสมาสามหนึ่งไหมเป็นน้อยพิเศษ เลขฝันตัวเดียวสามกับสาม สามกับสาม น้อยจะเป็นเลขหามกันพะนะ เลขจะหามกันได้นี่ หามเป็นเลขจะเบิ้ลหามได้นี่ เลขจะหามกันได้นี่ เลขจะหามกันดิพี่น้องฝันตัวเดียวเลขฝันไม่หมอตัวเดียวสามสามเบิ่งเอา มันจะออกลาวพรุ่งธนาพัฒนาพรุ่งนี้ไหม อ่ะ เลขจะมีเบิ้ลไหมวันนี้นะ เด้อพี่น้องจับขึ้นเลยเลขจะมีเบิ้ลไหม ห่วยคือไผ่ตัวนี้เนาะวันนี้ โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาอย่างนี้เนาะแล้วจับซ้ำไม่ได้เลย ไปเสี่ยงเอาโหลด ด่าข่อยแล้วไผ่ เลขจะมีเบิ้ลไหม ถ้าเบิ้ลก็น่าจะมีนะเบิ้ลหามนะวันนี้ ไปเสี่ยงดู ไม่หนึ่งหนึ่งก็สามสาม เบิ้ลหามนะ จะออกอะไรวะ ของแม่หมอก็น้อยรอบบ่ายเนาะน้อง ถ้าตามกำลังวันมันจะเป็น สามหนึ่งอยู่ เจ็ดสี่เจ็ดสี่จะมาอีกบ่อ่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ดเลขแม่รถแม่หมอจะออกไหมเนี่ย เลขรถแม่หมอจะออกไหม ตัวเก่า เลขเสือกมาตัวเก่าบ่นี่บอกว่าเป็นตัวเก่า ของแม่หมอตัวเก่าของแม่หมอ ตัวเก่าของแม่หมอเมื่อวานนี่สี่สองหนึ่งสองหกสี่เถียงกับยายควรแม่หมอบอกไอ้เว้าเว้าที่แรกอยู่ได้แต่ว่ามันเสียงในมาดูในไลฟ์มันเสียงโดนตัดฝันว่าเถียงกับยายควรเมื่อวานนี่เนาะ ยายควรซื้อมาสองหกสี่แล้วไอ้ไม่ได้โต๊ะสิบบาท เอาจับมาใส่กันก็ก็อยู่ในนั้น ฝันว่าเถียงกัน เถียงกันแล้วก็ฝันไปเห็นลุงตู่ฝันเห็นลุงตู่ที่เป็นรัฐบาลไทยแล้วมั้งพี่น้องฝันตองวน เขาบอกว่าเลขตัวเก่าของแม่หมอเมื่อวานนะ ตัวเก่าเมื่อวานตัวไหน เมื่อวานนี่สองหกสี่เราจะมาเหรอ ฮานอยปกติไหมเอามา ฮานอยปกติ ฮานอยปกติจะออกสองหกสี่ จับขึ้นแต่หนึ่งเก้าห้าห้าตัวเดียวนะ ตัวอื่นยังจับไม่ขึ้นเลยนะพี่น้องนะ จับไม่ขึ้นแล้ว เรื่องมันจะออกซ้ำกันหรือเปล่า ที่ถามครั้งแรกว่าตัวเก่าตัวไหนหนึ่งเก้าห้าห้าจับขึ้นตัวเดียว เดี๋ยวนะ ฮานอยปกติมันจะมาเหรอ ฮานอยปกติฮานอยฮานอยปกติเมื่อวานมาอะไรห้าหกสี่สี่เหรอ ห้าหกสี่สี่ แปดเจ็ดเหรอห้าหกสี่สี่จะมาไหม บอกว่าจะมาตัวเดิมอ่ะ มันจะมาห้าหกเหรอ ห้าหกสี่สี่มาไหม ไม่ใช่ มันมีอยู่ตัวนี้ในห้าหกสี่สี่มันจะมาอยู่ มัน มันมาอยู่ สองตัว ในห้าหกสี่สี่เลขในนี้มาสองตัว คือเลขหกน่าจะเป็นเลขหก น่าจะเป็นเลขหก เลขหกกับเลขสี่ ห้าหกสี่สี่นี่มาสองตัวค่ะนะ หกสี่สี่สี่หกสี่มาคู่ไหม อ่ะหกสี่สี่หกมาคู่ไหมคะ หกสี่สี่หกมาคู่ไหม ตัวเดิม บวกตัวใหม่ หกสี่สี่หกมาคู่ไหม หกสี่สี่หกไม่ได้ ตัวเดิมบวกตัวใหม่ หกสี่สามอย่างนี้เหรอคะ เพราะเดิมบวกตัวใหม่ที่ฝันเมื่อคืนเนาะ หกสี่สามไหมคะ หกสี่สามเกือบติดถูกแล้วแต่ยังไม่ใช่ดิ มาเท้าหกสี่สามไม่เกือบถูกแล้วแต่ยังไม่ใช่ ผิดอยู่แต้มหนึ่งหกสี่อะไรเอ่ย เกี่ยวกับตัวฉัน สามหนึ่งเหรอ เกี่ยวกับตัวฉันนี่มีสองอย่างห้าสองเก้า กับห้าหนึ่งหก เอ้า ห้าสองเก้ากับห้าหนึ่งหกจะห้าสองเก้าใช่ไหม ว่าเกี่ยวกับตัวฉันอะไรของตัวฉันนะ เอาเด้อเด้อ เกี่ยวกับตัวฉันอะไรของตัวฉันนะเด้อ ทำไมชุดชุดนี้สับไม่ได้ อะไรของตัวฉันคะ เกี่ยวกับตัวฉันอะไรของตัวฉันคะ ที่อยู่ณตรงนี้ ความฝัน ที่อยู่ณตรงนี้ อยู่ณตรงนี้ เลขที่อยู่ตรงนี้ก็สองหนึ่งเจ็ดเลยนะ จะมาเหรอ ถ้าฝันเมื่อคืนก็สามสาม ถ้าเกี่ยวกับแม่หมอมันจะออกมันหนึ่งหกหรือมันจะออกอีกแล้วหนึ่งหกเนี่ยอ่ะ มันจับไม่ขึ้นนะพี่น้องนะ หนึ่งหกห้าหนึ่งหกจะออกไหมถามทีละตัว จะมาไหม เกี่ยวกับตัวฉันก็ฝันตัวเดียวเนี่ยสามสาม ห้าหนึ่งหกจะมาไหมคะ ไม่ใช่คู่นี้ ในสามตัว ไม่ใช่คู่นี้ ห้าสองเก้าเหรอ ห้าสองเก้าไหมอ่ะห้าสองเก้าไหม ห้าสองเก้าไหมคะ ห้าสองเก้าไหมคะ ห้าสองเก้าเอาพี่น้อง เอาห้าสองเก้า ไม่ต้องจับเยอะหรอก ห้าสองเก้ากับหนึ่งเก้าห้าเลขจะเป็นอย่างนี้เหรอ ห้าสองเก้าหนึ่งเก้าห้าสามหนึ่ง เจ็ดสี่เอ้าให้เท่านี้ เกี่ยวกับตัวฉันนี่เกี่ยวกับตัวฉันก็ส่วนมากมันจะเป็นห้าหนึ่งหกหนึ่งหกมันจะมาไหมหนึ่งหกจับไม่ขึ้น จับขึ้นแต่ห้าสองเก้ากับหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าห้า แค่นี้แหละ นะ ฮานอยวันนี้ ห้าสองเก้าห้าสองเก้า ศูนย์จะมาไหมดูศูนย์จะมาไหม ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์จะมาไหมคะ ห้าสองเก้า แต่แม่หมอฝันตัวเดียวเลขสามสาม อ่ะ ศูนย์จะมาไหมคะ ศูนย์จะมาไหม ห้าสองเก้าเป็นนอนปกติป่ะ อ่ะศูนย์จะมาไหม ศูนย์จะมาไหมคะ ศูนย์จะมาไหม ศูนย์มาอยู่นะพี่น้อง ศูนย์มาอยู่ ศูนย์มาอยู่ ศูนย์อะไรอ่ะ ศูนย์มาไหมมามีมีศูนย์อยู่ มีศูนย์อยู่ ศูนย์คู่กับอะไรศูนย์คู่กับแปดเหรอ ศูนย์มานะศูนย์มีศูนย์ศูนย์คู่กับอะไร เขาบอกว่าเกี่ยวกับคนในครอบครัว สามศูนย์เหรอ เกี่ยวกับครอบครัวมีคนเดียวที่เกิดวันที่สามสิบลูกสาว ที่อยู่นั้นมีครอบครัวอยู่ในตรงนี้ก็ลูกสาวเกิดวันที่สามสิบสิงหาเอ้า สามศูนย์ไปตัวหนึ่ง ถ้าศูนย์มาสามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าใช่ไหม แต่ว่าเด่นก็น่าจะเป็นสามศูนย์เพราะบอกว่าเกี่ยวกับคนในครอบครัว ถ้าอีกคนหนึ่งก็ เอ่อแม่ก็คือไม่ใช่ขึ้นเดอะมัมมันไม่ขึ้นเดอะมัม ไพ่บอกว่าขึ้นเกี่ยวกับคนในครอบครัวที่มีคนรักและอยู่ณที่นี่ก็คือลูกสาวลูกสาวเกิดวันที่สามสิบสิงหาหรือเป็นศูนย์แปดด้วยเอ้า ศูนย์แปดเปล่า สามสิบสิงหาศูนย์แปด อ่ะ ทำนี่แหละถ้าศูนย์จะมาไม่มาศูนย์จะมาไหมศูนย์จะมาคู่กับอะไร ศูนย์จะมาคู่กับ ไอเกี่ยวกับคนในครอบครัว ที่อยู่ณตรงนี้ แล้วก็มีแฟนอยู่ตรงนี้ก็ลูกสาว ลูกสาวลูกสาวก็เกิดสามสิบสิงหาก็ศูนย์สามศูนย์แปดเนาะ เอาเท่านี้แหละพี่น้องอยากจับเยอะปวดหัวจับเยอะแล้วจะเราจะพาเราเพี้ยนเราทำเราพัฒนาก่อน พรุ่งนี้จะออกจากอะไรแค่นี้นะละฮานอยเอาเท่านี้แหละ สามศูนย์แปดห้าสองเก้า เลขฝันตัวเดียวสามสาม ไปเสี่ยงเอาเสี่ยงอะไร อ่ะ ฝันเห็นเลขสามเป็นตัวสีดำไม่น่าจะเคลื่อนนะพี่น้อง ฝันเห็นชัดเลยอ่ะ เมื่อคืนในฝันสองเมื่อวานฝันสองหกสี่ใช่ไหมสองหกสี่มันเป็นเคลื่อนมันเป็นลูกศูนย์เพราะว่าฝันว่าเถียงกันกับยายควร สองหกสี่นะเถียงกันเรื่องซื้อหวยไม่โต๊ด <laughs> มันออกสองสี่หกเหรอในฝันนะนะไปเถียงกันไม่โต๊ดสิบบาทไม่ได้ตังค์พนะในฝันไม่ได้จริงๆเอาแต่สองหนึ่งหก ไม่ได้เอาสองศูนย์หกเอา อ่าลาวพัฒนาจะออกเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เด้อสาธุอ่ะตาว่าออกเกี่ยวกับอะไร อ้าวบอกมาแล้วลาวพัฒนามีศูนย์อีกเหรอ ลาวพัฒนา ออกเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับพ่อเหรอ คนจากไป ไม่ศูนย์หรอพรุ่งนี้ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาบอกว่าเกี่ยวกับพ่อคนที่จากไปแล้ว ศูนย์แปดห้าเหรอ หรือไงหรือแปด เพราะว่าเกี่ยวกับพ่อคนที่จากไปแล้วเกี่ยวอะไรของพ่อเอ่ยอายุพ่อไหม อ่ะ เกี่ยวกับอายุพ่อไหมฮะ อ่าเลขที่พรุ่งนี้จะเบิ้ลแบบหามกัน เลขล็อกอีกแล้ว พี่น้องเลขพรุ่งนี้ล็อกนี่ ลาวพัฒนาเนี่ย มาจับเบิ้ลเอาตอน ตอนเลขไอประมาณทุ่มมั้งมาจับให้ว่ามันจะเบิ้ลก็เลยไปซื้อเบิ้ล ซื้อสองสองได้นะแต่เป็นไอไปกดยกเลิกผิด สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด <laughs> ไปกดไปกดผิด เออแต่ไม่ได้ถูกเลยไม่ได้ถูกอ่ะ อ่า พรุ่งนี้เกี่ยวกับอะไรของของพ่อเนาะเราถามว่าเกี่ยวกับอะไรของพ่อการเกิดขึ้นเหรอ เลขจะหามกัน เราถามว่าเกี่ยวกับอะไรของพ่อเกี่ยวกับการเกิดขึ้น พ่อก็สองสี่แปดสองว่าจะออกอย่างนี้เหรอ ถ้ามันเพี้ยนตอนคืนนี้แม่หมอต้องฝันถ้ามันไม่ใช่เมื่อวานก็ฝันนะ ถ้ามันไม่ใช่มันจะฝันใหม่ สองสี่แปดสองจะออกอย่างนี้เหรอการเกิดขึ้น มันจะหามกันลักษณะ การเกิดขึ้น มันจะเป็นเลขที่ มันเกิดของพ่อเหรอ สองสี่แปดสองจะออกพศเกิดเหรอสองมกราสองสี่แปดสองเอาออกสองสี่แปดสองมันจะมาเป็นแบบนี้ไหม ยังทายไม่ถูกเลย เดี๋ยวบอกแล้วบอกเกี่ยวกับพ่อพ่อก็อายุแปดสิบห้าปีตอนเสียแปดสิบห้าปีเก้าเดือนเจ็ดวันเนี่ย อ่ะ นะ เดี๋ยวลงเยอะเกินไม่ใช่แล้ว ถามเราพัฒนาพรุ่งนี้จะเนียนแต่ฮานอยไปเลยเด้ บอกว่าเกี่ยวกับพ่ออะไรของพ่อเลขจะหามกันหามแบบไหนเอ่ยอะ เกี่ยวกับพ่อไม่ได้เกี่ยวกับรถนะมันถามเราพัฒนาวันเกี่ยวกับรถสองคันออกยิง ไอ้รถค่ะรถลูกสาวออกทั้งบนทั้งล่างเลยเพราะว่ามัน เลขท้ายรถมันมีอยู่สอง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 เบิ้ลสี่ตัว แล้วก็ทะเบียนมันห้าหกห้าศูนย์ออกลูกลูกสาวจริงอ่ะ พรุ่งนี้จะออกเกี่ยวกับพ่อพะนะ วันเกิดของพ่อเหรออ่ะเกิดหมายเลขบัตรประชาชนพ่อไหมอ่ะหรือว่าวันเกิดอ่ะ วันเกิดของพ่อไหม วันเกิดของพ่อสองสี่แปดสอง การเกิดขึ้นอีกแล้วเป็นเลขหามกัน การเกิดขึ้นของพ่อเป็นเลขหามกัน เลขหามกันก็ สองสี่แปดสอง สองสี่แปดสองใช่ไหมอ่ะ สองสี่แปดสองทำไมไม่ตรงรางวัลเลยนะ สองสี่แปดสองใช่ไหม ยังไม่ใช่ทั้งหมด ยังไม่ใช่ทั้งหมด สี่หนึ่งสามเหรอ เอาไหมเอาสี่หนึ่งสามไหม มันมาในเส้นตอนที่จับนะพี่น้องบางทีตัวเลขอะ อ่ะ สี่หนึ่งสามไหมอ่ะสี่หนึ่งสามจะมาไหม ถ้ามันมาในเส้นบางทีเราจับไม่ขึ้นเลยอ่ะสี่หนึ่งสามไหม สี่หนึ่งสามไหมคะ เป็นสี่หนึ่งสามไหมคะ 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 เทวดามาอีกแล้ว อืม เทวดาบอกว่ายังทายไม่ถูกอ่ะ ยังทายไม่ถูกอ่ะมีแปดเนี่ย แปดอะไรล่ะเพราะเกี่ยวกับเดอะมัมด้วย เดอะมัมก็แปดสิบหรือจะเป็นแปดศูนย์ เกี่ยวกับเดอะมัมด้วยแต่ไม่ได้เกี่ยวกับรถเลยนะอ่ะ แปดศูนย์ไหม สองสี่แปดสี่อย่างนี้เหรอแม่เออแม่สองสี่แปดสี่อ่ะ อ่ะสองสี่แปดสี่แม่ แม่เสียตอนอายุแปดสิบปี สองสี่แปดสี่ไหมนะ เด้อเผื่อผู้อื่นนำดอกไม่ได้เอาคนเดียวเด้อ ออกมาก็มาโลด สองสี่แปดสี่ไหมคะ สองสี่แปดสี่ไหมคะ ขออีกใบหนึ่งสองสี่แปดสี่ไหม เอา ออกมาแล้วเมื่อกี้นี้ สองสี่แปดสี่ไหม ยังไม่ถูก ใกล้เคียง เอา ยังไม่ถูกใกล้เคียงอยู่ แต่ยังไม่ถูกอ่ะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ย เป็นหกแปดไหม การเกิดขึ้นของใคร แปดศูนย์ศูนย์แปดเหรอ ไม่ใช่ แปดศูนย์ศูนย์แปดไหมจะเป็นแปดศูนย์เหรอพรุ่งนี้แล้วแล้ว เกี่ยวกับพ่อ แปดศูนย์ศูนย์แปดไม่ใช่ ไม่ใช่อีกแล้วเกี่ยวกับแม่หมอตัวเก่าของแม่หมอ ตัวเก่าของแม่หมอที่สับขึ้นจะบอกวันนี้เหรอ ถามเรายังไม่ขึ้นเลย อ่ะเราจะถามนี้ดีกว่า ห้าศูนย์หกมันจะออกเหรอ ห้าศูนย์หกนะ ห้าศูนย์หกนะ ห้าศูนย์หกใช่ไหม ลาวพรุ่งนี้นะขอทำลาวพรุ่งนี้ จะขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นรอขอขอเพิ่นรอฝันพี่น้อง เพราะเพิ่นฝันมาบอกนี่แม่นค่ะกลัว ยังมองกับพิษตัวเดียวเท่านั้นแหละ ว่าเขาฝันนี่ว่าแต่เมื่อคืนนี่ฝันเลขสามสามตัวนี้ อ่า เมื่อกี้ถามอะไรเอ่ยห้าศูนย์หกจะมาไหมใช่ไหม พรุ่งนี้ลาวพัฒนา อยู่ตรงไหนนะ เกี่ยวกับชายคนรัก ไม่ใช่ห้าศูนย์หก มีหนึ่ง ห้าหนึ่งหกเหรอมีหนึ่ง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  มีหนึ่งอะไรเอ่ยอ่ะหนึ่งสามสามหนึ่งเหรอ เดี๋ยวไหมเอาจะเป็นหนึ่งสามไหม จะเป็นหนึ่งสาม เลขพวกนี้หามกันแน่นอนยังทายไม่ถูก ใกล้เคียงแล้ว เอาสี่สองหนึ่งหกเหรอ รถรถลูกชายเหรอ เราพัฒนาจับไม่ขึ้นเลยเนี่ย เอ้า ทำไมไม่จับขึ้น ตัวเก่าของแม่หมอก็สี่สองหนึ่งหก สี่สองหนึ่งหกมันจะไม่ออกเหรอเมื่อวานนี้มันไม่ออกใช่ไหมเมื่อวานนี้ให้แม่หมอให้หนึ่งสองสี่หกเฮ้ยตามตัวเก่า ตามตัวเก่าหนึ่งสองสี่หกลาวพัฒนา หนึ่งสองสี่หกเดี๋ยวค่อยคืนนี้จะฝันไว้เด้อ หนึ่งสองสี่หกที่ให้ไปเมื่อวานเนี่ยที่มันผิดแต้มหนึ่ง หนึ่งสองสี่หกลาวพัฒนา เขาจับให้บอกว่าขึ้นเป็นตัวเก่าของแม่หมอเอา เอาแค่นี้แหละลาวพัฒนาเอาไปพิจารณาเบิงเดี๋ยวขึ้นนี่คันว่าฝันหยัง รอมองฝันก่อนแต่ฝันวันนี้คือเลขสามกับสามสองตัว แค่นั้น เอาไปเสี่ยงดูถ้าพออยากเสี่ยงอันไหน นะเลขฝันเนี่ยมัน มันจะออกอะไรถ้าสามสามที่เป็นแปดแปดได้ไหมโอกาสเป็นแปดแปดได้ไหม สามสามสามมันได้กี่กับมันแกะมันต้องเป็นสองสาม สามแปดเดียแปดแปดแล้วก็ สองสามมันวะ สามสามแปลงได้เท่าไหร่สามสามบางทีเพิ่นอาจจะบอก แล้วก็เป็นแปดแปดได้ไหมพี่น้องแล้วก็เป็น สามแปดนั่นสี่ตี แล้วก็สองสามตี ตีได้สามสี่ครั้ง ในนี้ถูกไหมเอ้า วันนี้นะจะออกไหม จะบุขึ้น บอกว่าจะเป็นสามหก หรือสามเก้ามากกว่า สามแปด จะเป็นสามหกหรือสามเก้ามากกว่า ในสิ่งเดิม สามนั้นจะมาจะมาคู่กับ สาม สามเก้าหรือสามแปด หรือสาม เลขกับหัวก็คือเลขสามหก สามเก้าหรือสามหกอ่ะโชคดีมีตังค์ พี่น้องโชคดีมีตังค์มันมันปังๆทุกคน